สามคันสีขาวคืออะไร
640
Hello world
หมาหอนครับหมาหอน ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับไมค์ครับอีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่พี่ทักเกอร์
อ๋อสวัสดี สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับไมค์ครับอีกรอบหนึ่งครับ
วุ่นวายไหมคะ
วุ่นวายไมค์ครับ
มันต้องทำเอฟเฟกต์น้ำลายกระเด็น
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงม้า
แหกหน่อยด้วยแหกหน่อย หน้าผมก็ได้จับม้าไว้เป็นที่เรียบร้อยนะ
แกจับไว้ตั้งแต่ part ที่แล้ว
เอ๊ะวันนี้หนูเลี้ยงมั่ง
หรือเปล่า
เฮ้ยขี่ได้แล้วเย
โอ้โหเลือดออกจะ
น้อย
น้อย
เรายังไม่มีอ่านนะ
แล้วเราจะออกยังไง
ครับอ่านง่ายๆ
ออกแบบปุริสิสีมา
โอ้ยออกไม่ได้
ครับไง
ไอ้บ้าเอ้ยอันนั้น
เราต้องอยู่ในคอก
มันต้องใช้หนังด้วย
เอาตีมาทำไมนิสัยเลวจัง
เอา โทษ ขอโทษ
ตีกูอีกเว้นไม่ใช่ละ
เอ้าเหอเจริญ
กูไม่ขี่ไง มึงไม่รักกูหรอก เอาขอบใจ
งอ
หมาแม่
มันรักมึงว่ะเว้น
งช่วยมึงออกจากคอกหมา
กระจกเผาเสร็จยังเนี่ย
ลบหน่อยเรียน
คุมอง
หลบไอ้เพเอ้ยหลบไอ้พิมพ์หน่อย
กูพ้อง
ไอ จะยานค้างจะยานค้างทำไม
หลบไอ้เพหน่อยดิ หลบไปดิ
ไอ
ไอ slisher.ios and android เอ้ย
บ้า
ออกค่ะออกมานั่งนี่สิคะ
ไม่
ออกมานั่งนี่สิคะ
ไม่
ลูกขาออกมานั่งนี่ค่ะ
Solution
ถามว่ากระจกที่เหลือเราจะไปทำอะไรผมคิดอะไรดีๆออกอะ
อ๋อ รู้แล้ว
รบหน่อยค่ะทุกคน
เอาไปสร้างให้ซอมบี้อยู่
บ้า นี่ความคิดของพี่แว่นเราพี่เว่นไม่ใช่ละ
หรือว่าจะขังตัวเองเอาดิ เอา obsidian มาแล้วก็มาขังตัวเอง
บ้า แกล้งเว่นดีกว่าวุ่นจะได้วุ่นวายไหมครับ
นี่ต่อไปเรื่อยๆ
ใช้ประตูเหล็กมาทำเป็นกับดักไง
เออ
มาเว้นที่เดิม
ทำ
เรียบร้อย อ้าวหมูหวัดดี
ตาย
เสียดายกระจกว่ะ อ้าว
ไอเว่นมันก็เอาไปตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แล้วเนี่ย
บะหมี่เกี๊ยว <laughs> ใช่สิบะหมี่เกี๊ยว
ที่นอนลอยได้ก็ได้เคยที่นอนลอยได้เปล่า
ก็ใช่
เคยเห็น
ลองทุบดินดิ นี่
ที่นอนลอยได้
ลองทุบอีกบล็อกดิ
เฮ้ยมีไม้อีกแล้ว
ว้า
เฮ้ยมาพันนั้นสวยกว่าตัวนี้อีก
อยากจะมีรักที่ไม่ต้องนอนซ้ำกัน
อยากจะมีรักที่ไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์โอ้
เลือด พอ
เดิมอ่ะ
ม้า
แต่
มึงอยากโดนอะไรล่อ มานี่มานี่มานี่
ไม่ต้องแครอท ทมาล่อมัน
ปลูกพืชสิครับพี่ร้อยผม
กูมีแต่ซีด
ครับ
เอ้าแล้วทำไมมึงไม่ปูพื้นบ้าน
อีตำรวจไปตุตลาด
เดี๋ยวมันมีม้ามมันเสียดาย รั้ว
เออครับดาบไปได้เยอะมาก
เอาอีกอันหนึ่งแล้วกัน
มันดูเปลืองๆเนาะ
อยากจะมีรักที่ไม่ต้องนอนซ้ำกัน
อยากจะมีรักที่ไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์
ซ้ำกันโอ้ยไอประตูนี่ก็
จันไร
ใครรักตุ๊ดมั่ง
มึงอะรัก
ไอพิมพ์
กูสร้างโคกหมาอะไรเนี่ย
<laughs>
โคม้ามันตัวเล็กจะตายเว้ย
เล็กกว่าวะ
เออ
ม้า
แต่
คนอะเล็ก
แต่หมอยคนอะไม่เล็ก
เฮ้ยรักตุ๊ดนี่หว่าอีมารักตุ๊ด
ม้า
เดี๋ยวมึงก็โดนพี่มาร์คเราเล่นหรอก
ข้ามันถือว่าไม่ชอบตัวไหนว่ามันเหมือนวัวยังไงไม่รู้อะ สีมันอะ แต่การแม่ ฆ่ามัน
ไม่
ไม่
แม่งสวย
สวยมันเหมือนวัว
มึงดันไม่ได้สักทีทุบแม่ง
ลองขี่ดีเลือดลดหรอ
ไม่ลดก็ไม่เหลือนั่น
ลดเยอะด้วย
รอให้มันรักก่อนเด้
มันก็จะหยุดนิ่งๆ
มันก็คุมไม่ได้
มึงเข้าบ้านมาเลย
เข้าบ้านลูกเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไม่เอาไม่ให้ม้าอยู่ในบ้าน
อะไร
เย้รักแล้ว
รักแร้
รักแล้วพ่อ
มันอยู่นิ่งๆใช่ไหม
ถ้ามึงเจอลากูจะเอากล่องใส่ลาให้
มึงมันขึ้นไม่ได้อะ ต้องทำข้างล่างใช่ไหม
วุ่นวายมาครับจริงๆเร็วๆมันจะถึงบ้านกูแล้ว
มึงกูแนะนำให้ไปเอาขวานมาขุด
กูแนะนำว่าเดี๋ยวกลับบ้านมากูจะไปต่อเติมบ้านให้มึง
รั้ว ไม่
แล้วก็จัดการม้าตัวนี้ให้มึง
ไม่ ไม่
มึงใช่เว้ยหน่อยม้า
ไม่
ฮะ
ไม่
ใช่เว้ยหน่อยม้าเอ้ยม้า
เดี๋ยวคนอัดคลิปเขาก็มาคอมเมนต์หรอก แต่ข้ามาทำไม เดี๋ยวเขาก็ไม่ติดตามชม channel หรอก
ชาเน่าอะดิ
ฆ่าได้กูเคยฆ่าหลายรอบแล้วไอ้ม้า
หมั่นไส้เฮีย
เสกซอมบี้มาสักตัวดิ
แล้วม้ากูหายไปไหน
อยู่นี่ไง
ตายไปเลยม้าตัวนั้นอะ
ไอ้ปอไม่รักสัตว์เลย
เออไม่รักสัตว์เลยไม่มีความรักสัตว์เลย
เนาะ
รักหมาแต่ไม่รักม้า
แม่งไม่ซื่อสัตย์เลย
อ้าวน่ารักมึงต้องพูดคำนี้ออกมา
อยาก
มึงอะหุบปากเพชร
เราจะบอกแม่มัน
มึงหุบปาก
อยากซ้ำก่อน
ไม่ใช่ละ
เชมโจ
มันจะมา
ยฝนตก
ถ้าเกิดมีอันมานี่เว้นจะยิ้มใช่ไหม
โอ้ย
มีคนเขากำลังเครียดอยู่
ง่วง
เพราะว่าเขาปวดขี้นะฮะไม่ใช่ละ
ไม่ได้ บ้า
บ้าเอ้ย
แต่มันเข้าไป
อะไรมึงเนี่ย <laughs> มึงจะไปไหนอีกแล้ว
มันบอกว่าจะไปกินหญ้า
ก็ขังมันไว้เลย
เออช่างมันเถอะปล่อยไปเถอะเดี๋ยวมันก็อยู่แถวๆนั้นแหละ
อุตส่าห์รักแล้วมันอุตส่าห์
มัน ไม่ไปไหนหรอกมันเป็นม้าของเราแล้วไงมันรักแล้ว
ไป ไป ไม่ไป <laughs> เหมือนรังแกสัตว์อะ
อยากอยู่ด้วยกันไหมเจ๊ เอาไหมเจ๊น้องเสือ
จัดเลย
อีบ้า
เดี๋ยวไป
ทุบกระจกออกเลย
ทำไมม้ามาดูแบบ อะไรของมันไม่รู้
มันอยากจะ
ทุบทิ้งแม่งเลย
ไม่อยากโซโล่อีกอะ
มันอยากจะโซยโรยโลง
แล้วมึงก็เข้ามาอยู่ในคอกม้าอีกแล้ว
ขวยเอ้ย
ใหญ่ไหม
เล็กอยู่เล็กอยู่2 นิ้ว2 เซน
ควยห้องนี่หนัก 2 เซน
2 เซนกำลังจะกระโดดขึ้นไป
ควยหนัก 2
ไออัดไง
อัตปี
ขวยแม่งยาว2 เซนนี่เฮีย โชคทองถล่มทับเพียงคุณเติมเป็นลูกค้ารายเดือน
AIS ยินดี
ได้ไหม
อะไรเนี่ย
วางพื้นบ้านสักทีได้ไหมเนี่ยมันจะถึงบ้านแล้วอ่ะ
เราไม่ได้ปูพื้นบ้าน เราไม่ได้ชาวพื้นบ้าน
น้ำแข็งไอเว้นละลาย
ยังจะสนใจข้างล่าง
โปรดกลับไปดูภาพที่สไปเดอร์หล่นลงมาใส่หัว
ยังไม่จบอีก
ไอ้ใช่เรื่องยังไม่จบ
โคตรอ่ะ
ถึงบางกะดีแล้วเนี่ยป้ายบางกะดีแล้ว
<laughs> อาจจะเป็นแก้ว
พอดี ปุริสีสีมามันอยู่แถวนี้ครับ
คนบ้านะครับ
อันนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็ววางให้เหมือนพี่เกอร์ได้ไหมวางแบบ
นอนแม่งเลย เอานอน นอนกลางอากาศ
โอ้ย
อันนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวตื่นมาติดหลังคาจะหาให้ดู
ไม่มีหลังคาว่ะโทษที
มันถึงอมรชัยศรีแล้วอ่ะ
ยังมองมาอยู่นะจ๊ะ
ใครรักตุ๊ดบ้างวะ
เองรักตุ๊ด
ปอปอรักตุ๊ด
อกหักรักตู
อกหักไงรักตุ๊ด
แล้วตัวจริงอ่ะ
คนที่ชื่ออกหักอะรักตุ๊ด
ใคร
ปอปอแหละอกหัก
ไม่ใช่
ถ้าอกไอปอหักมันก็ตายไปนานแล้วดิ
ที่ชอบ ที่ชอบ
เชอกูลาออกแล้ว
โอ้ไม่อยากให้ที่ชอบลาออกอ่ะ
ฮะจริงอะ
ก็ไม่ส่งแม่งน้ำตาคอเบ้า
พี่แบม เชิญจินลาออกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เกิด
เชื่ออนัญญาก็จะลาออก
ใช่อ่ะเรื่อง
ไม่รู้
บอกเลยนะเชื่อมึงลาออกไปเถอะ
ใช่
ไม่ต้องลาแม่งลาดีแล้วดีแล้ว พอเชื่อมึงอ่ะ ปุริซีซีมาดู
เรื่องมาเหี้ย
ห้องเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวดูจะแบบ เดี๋ยวผมจะโชว์เทพดู
ไอจีนอ่ะ มันเหมือน
ตกมา จะได้คีรีคอลวะเนี่ย
ห้องสามอะ
รักดีรัก
มันรักแล้วกดข้อกันนะนี่โอนั่นน่ะ
Open
น่ารักเลย
Open ที่รักเลย
ใจจ้ะ
ก็กินเราออกแล้วเว้นก็เทเดเดเด
เท่าไหร่ค่ะ
โอ้ยเพชรอย่าเอาครั้งมัน
เล่นมันอยู่ตรงหน้าซอยบางกะดีแล้วนะแก
ก็เดี๋ยว ปูพื้นบ้านเสร็จ
โฟกัสที่นาทีด้วย
9 นาที
5 นาทีก็พอแล้ว
เดี๋ยวปูหลังคาให้เสร็จ
ต้อง 10
19 นาทีนี่มันยาวไปหรือเปล่า
9 นาที
ปอปอใช้แอปอะไรโหลดเหรอ
แบบนั่นแหละ
โอ้ย
ใช้Google Play มั้ง
อยากออกไปจากรถมาใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยมันถึงบ้านแล้ว bye bye ก่อน bye bye ท่านผู้ชมก่อน
ยังไม่บ่าย
bye ได้เลย
เย็นแล้ว
ยังไม่เย็น Hello สวัสดีครับกลับมาอีกครั้ง bye bye วันนี้